กำลังจะเดินทางไปที่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ วันนี้มีนัด แอดมิดให้คีโม รอบที่ 4 สู้ไหมครับ
สู้ครับ
ไหนสัญลักษณ์สู้ๆของเราอยู่ไหน
สู้ๆ
สู้ๆครับผม พร้อมหรือยังครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในรถ Grab ใช่ไหมเดินทางโดยใช้แอป
อืม
Grab <laughs> วันนี้เดี๋ยวอันดับแรกเราจะไปเจาะเลือดกันใช่ไหมครับ ตรวจค่าเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวต้องได้เท่าไหร่นะ
4,000 อัพ
4,000 อัพใช่ไหม
แล้วน้ำต้องได้2,000 มิลลิลิตรขึ้นไป
<laughs> 2,000 มิลลิลิตรนะ โอเค สู้ปะ
ครับ
ครับผมไหนอะให้เห็นหน้าหน่อยดิยิ้มหน่อยยิ้มสู้หน่อย <laughs> ติดแมส กำลังจะเข้าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยประตู 1นะคะ เพื่อที่จะไปที่ ตึกภปร.ชั้น 9 ตามนัดหมายในวันนี้เพื่อตรวจเลือด ดู CBC ของยอดโดมนะคะ ตอนนี้กำลังต่อ คิวเพื่อที่จะเข้าสู่ประตู รถทุกคันก็จะกด รับบัตร
แล้วแม่ต้องมารีวิวไหมเนี่ย
นะคะเป็นอัตโนมัติ <laughs> มีตู้กดรับบัตรด้วย ถ้าไม่กดนะคะ ก็จะ ไม่ เข้าไปไม่ได้ ถึงตึกภปร.แล้วนะคะกำลังจะเดินขึ้นไปเพื่อที่จะขึ้นลิฟต์ไปชั้น 9 ตึกภปร.ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เข้าไปเลยค่ะ ขึ้นมาถึงชั้น 9 นะคะ ก็จะมีตู้คีออสให้กดใบนำทางทุกคนทุกคลินิกก็ต้องกด โดยเสียบบัตรประชาชนในช่องนี้นะคะ แล้วก็ กด เลือกตกลงนะคะ เพื่อขอใบนำทางนะคะ พอขึ้นมาถึงชั้น 9 นะคะ กดตู้คีออสเอาใบนัดเสียบไว้แล้วก็มารับประทานอาหารที่นั่งสำหรับรับประทานอาหารเท่านั้นจุดนี้นะคะ นี่เป็นห้องสำหรับให้ รับประทานอาหารนะคะ ระหว่างรอเจาะเลือดสิ่งที่ต้องเตรียมคือ สติกเกอร์ <laughs> ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพื่อไปติดหลอดเลือดแล้วทีนี้ไหนลองเตรียมซินวดมือยังไงครับ นวดนิ้วมือยังไง โอเค เนื่องจากเส้นของน้องเป็นยังไงนะ
มันไม่
เส้นไหมใช่ไหมครับนวดมือแช่น้ำอุ่นมาแล้วเนาะ นวดนิ้วนะคะ
เอาข้างไหนก่อนครับ
ข้างไหนก็ได้ลูก พร้อม Are you ready?
เท้า
ยอดโดมร่วมกิจกรรมหอสภากาชาดไทยวันนี้ได้อะไรเอ่ย ได้อะไรเอ่ย น้องจะไปให้คีโมอะค่ะ <laughs>